สวัสดีครับช่อง LSMSPORT นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ฮะวันหวยออกนะฮะก็บ่ายสามโมงก็ลุ้นหวยก่อนนะก่อนจะไปลุ้นบอลนะครับคู่นี้ฮะเป็นคู่ระหว่างอิรักเจอเกาหลีใต้แข่งสี่ทุ่มนะครับสนามกีฬาอัฟกาลาฟานะครับผลงานช่วงหลังเจ็ดเกมมีเสมอสองเกมครับเป็นเกาหลีชนะสามครับอิรักชนะสองครับก็ถือว่าสู้ได้เหมือนกันนะอิรักนะ ผลงานช่วงหลังทีมเยือนเกาหลีใต้ไม่แพ้ใครเลยนะชนะสี่เสมอสองครับด้านอิรักครับไม่ชนะใครเลยนะเสมอสี่แพ้สองครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อิรักไม่ชนะหกเกมหลังสุดแล้วนะฮะ แล้วก็เกาหลีใต้ครับไม่แพ้ครับแปดเกมหลังสุดฮะฟอร์มดีอยู่แล้วเกาหลีใต้บอล pressing เหนียวแน่นนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จบสกอร์ได้ด้วยครับ ผลงานช่วงหลังเจอกันมาเสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ฮะเกาหลีใต้เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะเกาหลีใต้ไปเยือนไม่ชนะเลยนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นบอลในบ้านเกาหลีใต้นะฮะโอกาสออกเสมอก็มีนะวันนี้นะแต่อิรักฟอร์มไม่ดีจริงนะผลงานช่วงหลังอิรักก็มีเสมอซีเรีย หนึ่งหนึ่ง เสมอ ยู เอ อี สองสอง เสมอเลบานอน ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็แพ้อิหร่าน ศูนย์สาม นะครับอืมฟอร์มไม่ดีนะฮะส่วนเกาหลีก็ชนะ ยู เอ อี มาได้ หนึ่งศูนย์ เสมออิหร่านครับ หนึ่งหนึ่ง นะฮะชนะซีเรียฮะ สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะเลบานอน หนึ่งศูนย์ นะฮะก็มีเสมออิรักนะ ศูนย์ศูนย์ นะครับยิงไม่ได้เหมือนกันนะ ก็เล่นได้ดีนะแมตช์นั้นนะ pressing ดีครับเกาหลีใต้เปิดบ้านยังชนะไม่ได้เลยนะฮะแมตช์นั้นนะฮะไปดูราคาน้ำกันดีกว่าคู่นี้นะครับ ราคาน้ำเปิดมาสกอร์สูงสองลูกสองลูกให้กดต่ำได้ครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกาหลีใต้มาเยือนนะฮะต่อครึ่งลูกจาก ศูนย์จุดแปดห้า เหนือ ศูนย์จุดแปดสาม นะไหลลงนิดนึงนะแต่ครึ่งลูกก็ ถ้าดูจากฟอร์มช่วงหลังนะลุ้นเกาหลีได้ครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มที่เจอกันมาครับลองอิรักได้นะฮะ ราคาไหลทางเจ้าบ้านนะจาก เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะไหลลงไป เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ฮะราคาเสมอก็ไหลลงนะเล่นเจ้าบ้านได้เหมือนกันนะถ้าต่อสักลูกครึ่งนะกันใจลองนะแต่ราคามันครึ่งลูกอยู่แล้วบีบให้เล่นเกาหลีใต้เหมือนกันนะ คือชนะได้ตังเลยนะคนก็จะมาลอง คนก็จะมองว่าเล่นเกาหลีใต้ดีกว่าครับนะฮะโอเคราคาเปิดมานะฮะครึ่งครบลูกนะ ศูนย์จุดแปดเก้า ครึ่งลูกก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด อืม ถ้าลองหนึ่งลูกก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด อ่ะ จากเกาหลีใต้ก็ได้อ่ะสองราคานะ ครึ่งลูก อ่ะสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ครึ่งลูกสักครึ่งหนึ่งชนะตังค์ไปเลยง่ายๆนะ ชนะหนึ่งลูกได้ตังค์เลยนะครับนะชนะสองลูกก็ได้เยอะหน่อยนะเพราะมีติ่งนะฮะครึ่งลูกตรงนี้นะครับเชียร์เกาหลีใต้นะครับคิดว่าฟอร์มช่วงหลังดีกว่านะครับยิงได้เกือบทุกนัดเลยนะครับเจออิรักวันนี้ฮะคิดว่าน่าจะยิงได้อย่างน้อยหนึ่งลูกครับเชียร์ได้เลยที่เกาหลีใต้ครับส่วนคู่ที่สองครับยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะฮะเป็นจีนครับเปิดบ้านเจอออสเตรเลียครับก็ผลงานเจอกันมาหกเกมหลังนะครับเป็นเสมอหนึ่งเกมครับเป็นจีนชนะสองเจ้าบ้านนะทีมเยือนชนะสามครับออสเตรเลียก็เหนือกว่านิดหน่อยเท่านั้นนะครับผลงานช่วงหลังออสเตรเลียครับก็หกเกมหลังมีชนะถึงสี่เกมเลยนะฮะเสมอหนึ่งเกมหลุดแพ้เกมหนึ่งนะครับแล้วก็ จีนนะครับ หกเกมหลังเนี่ยแพ้ถึงสามเกมเลยนะชนะสองเกมเสมอหนึ่งครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ผลงานช่วงหลังออสเตรเลียชนะจีน สามศูนย์ ออสเตรเลียชนะจีน สองศูนย์ ฮะจีนชนะออสเตรเลีย สี่สาม นะฮะจีนชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าทรงๆสูสีกันนะแต่ออสเตรเลียเหนือกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองวันนี้ต้องมาเยือนจีนด้วยนะครับก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะผลงานช่วงหลังจีนเจ้าบ้านครับมีเสมอโอมาน หนึ่งหนึ่ง นะนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะดันโนติเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ซาอุ สามสอง ชนะเวียดนาม สามสอง แบบผืดจับเหมือนกันนะแล้วก็แพ้ญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์ นะครับด้านออสเตรเลียมีเสมอซาอุ ศูนย์ศูนย์ มีแพ้ญี่ปุ่น สองหนึ่ง ฮะแล้วก็ชนะโอมาน สามหนึ่ง ฮะมีชนะเวียดนาม หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะจีน สามศูนย์ เลยนะครับมาดูราคากันหน่อยราคาเปิดมาสกอร์สูงสองลูกนะไหลขึ้นเป็นสองลูกควบกดสูงได้ครับคู่นี้นะ ส่วนแฮนดิแคปมาทางทีมเยือนว่ะจากราคาครึ่งลูกไหลไปโอ้โหไหลไปเยอะมากนะเป็นหนึ่งลูกควบแล้วนะถ้าลูกควบให้ลองจีนนะครับ ลองอีกอะต่อเยอะๆลองหมดจีนราคาไหลลงนะจาก สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เหลือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะโอ้โหไหลลงเยอะมากนะเชียร์จีนได้เหมือนกันนะส่วนออสเตรเลียราคาก็มาเหมือนกันนะแต่ราคากระโดดที่จีนเยอะกว่านะครับโอเคไปดูราคากันคู่นี้ ราคาจีนเจอออสเตรเลียเปิดมาสามราคาถ้าต่อหนึ่งลูกได้ ศูนย์จุดหกห้า นะถ้าต่อลูกควบก็ได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลองได้ ศูนย์จุดเก้าสาม ถ้าลองลูกครึ่งล่ะ ศูนย์จุดหกห้า ผมลองอีกอะนะแม่งต่อเยอะลองหมดอะลองแม่งเลยลูกครึ่งนะสักครึ่งนึง แล้วก็ลองลูกควบนะบอลเอเชียเล่นในบ้านไม่ธรรมดานะเว้ยวิ่งสู้ฟัดสู้ได้เทคนิคดีครับนะก็เล่นในบ้านก็ผ่อนคลายสูงไม่ค่อยกดดันมากเท่าไหร่ครับเล่นในบ้านด้วยนะฮะมีเสียงเชียร์ช่วยด้วยนะครับน่าจะไล่กันสนุกนะแต่อาจจะไม่ขาดกันนะครับถึง สองศูนย์ สามศูนย์ เนี่ยเต็มที่ออสเตรเลียผมคิดว่าชนะได้ลูกเดียวนะเผลอเสมอด้วยนะเชียร์จีนดีกว่าครับในบ้านครับแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะบอลรูปร่างอาจจะไม่เสียเปรียบมากครับสู้ได้ลูกกลางอากาศนะครับและลูกหนักก็พอมีเหมือนกันคิดว่าออกเสมอ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ฮะเชียร์ที่จีนได้ครับสกอร์สูงสองลูกอ่ะไม่เล่นแล้วกันผ่านแล้วกันนะครับคู่นี้ก็เชียร์จีนเอานะฮะทีเด็ดสองตัวครับคู่แรกเกาหลีใต้ครับคิดว่าไปเยือนอิรักน่าจะมีหนึ่งน้อยหนึ่งลูกนะเชียร์ได้ครับส่วนคู่ที่สองจีนในบ้านใช้ได้นะเว้ยเชียร์ได้ครับต่อต้องลูกควบเนี่ยลูกครึ่งด้วยครับลองได้เลยครับที่จีนครับในบ้านคิดว่าแข็งแกร่งพอตัวเลยครับจัดได้เลยที่จีนครับแนะนำไว้ด้วยครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนมไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆฮะท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ